สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคน สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ ตื่นมามื้อนี้ก็สดชื่นสดชื่นค่ะพี่น้อง อีนางพาพี่น้องมากินกาแฟ เนสกาแฟอีนางซื้อไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ เมื่อคืนนอนแสบนอนน้อยอยู่พี่น้อง สองคนกับพ่อใหญ่ ต่างคนต่างแข่งกันโกนว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่ลาวนอนโกนเป็นปกติอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วเมื่อคืนนี่พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าอีนางโกนเมื่อคืนนี่ คือสิแม่นแหละพี่น้อง เพราะว่าอีนางอ้วน อ้วนแล้วก็เฮ็ดงานหลาย เฮ็ดงานหนักนะ มันก็เลยเฮ็ดให้โกนจักหน่อยพี่น้องค่ะ อีนางกินกาแฟ ต้มกาแฟก่อนจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็จะไปนั่งกินกาแฟอยู่ข้างนอก อากาศดีๆ เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้วค่ะ 10 โมงของประเทศนอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะ แก้วกาแฟใหญ่ๆ เลย เป็นหยัง กาแฟนี่ซองหนึ่งนี่ กินบ่เคยถูกใจเด้พี่น้อง มันจืดไหม ขนาดใส่น้ำหน่อยเดียวมันก็จืด โอ้ย จืดบ่มีรสชาติเลย ไป ออกไปข้างนอกกันพี่น้อง โอ้ย อีนางละเบื่อเจ้าของพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปมื้อนี้บ่ได้กดกล้องตลอดเลย บรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้นึกอยากกินไข่ตุ๋นค่ะ สิเฮ็ดไข่ตุ๋นกิน สียังบ่ทันแห้งส่ำใดดอกพี่น้อง สียังเหนียวๆ อยู่ สีเหนียวคัก ยังบ่ทันได้ทาซ้ำเนาะค่ะ สีมันยังบ่ทันแห้งส่ำใดเนาะค่ะเนาะ สิออกไปนั่งข้างนอกก็นั่งบ่ได้บัดทีเนี่ย สีมันบ่แห้ง บรรยากาศเงียบสงบค่ะพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงน้ำไหล คนบ่ค่อยมีค่ะ คนประกาศขายกันหลายพี่น้องเอ้ย คนประกาศขายกันหลายค่ะ เพราะว่าอีหยังมันก็แพงขึ้นเนาะพี่น้อง ค่าคงค่าของมันก็แพงขึ้นน่ะนะ เออ มันแพงขึ้นแล้ว ค่าน้ำค่าไฟมันแพงขึ้น ค่าส่วนกลางมันก็แพงขึ้น แล้วมีปัญหาน้ำท่วมอีกจังซี้ คนประกาศขายกันหลายค่ะ อีนางก็บอกให้พ่อใหญ่ขายอยู่ เพราะว่าบ่ค่อยได้มาค่ะ มาบางทีมาเนี่ย มาก็อยู่แต่ในแคมป์พี่น้อง มันน่าเบื่อ มันบ่ค่อยมีหยังเฮ็ดแหม บางทีมานี่มื้อสองมื้อนี่ก็เบื่อแล้วพี่น้อง ก็กลับ อันเขาเอาเบอร์มาติดใหม่ 616 อะ แคมป์ของอีนาง เบอร์ 616 พี่น้อง สีขาวจั๊วะ ขาวสะอาดหูสะอาดตา อากาศบ่ค่อยหนาวดอกพี่น้อง อากาศดีอยู่ ได้มานั่งเอาตรงนี้ <laughs> โอ้ย อีนางรู้สึกว่าตัวอีนางมันบวมๆ จั่งใดบ่รู้ค่ะ เมื่อวานนี่ไปเอาไข่กับหมู่ หมู่บอก หมู่ถาม ผอมลงหรือเปล่า ผอมอีหยัง <laughs> เนี่ย ยังคือเก่าอยู่ <laughs> บ่ได้ผอมอีหยังดอกพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อีนางรู้สึกร่างกายบ่สดชื่นเลยพี่น้อง มันบ่กระปรี้กระเปร่าแหม เป็นจั่งใดเด้อ บรรยากาศข้างหลัง หลังแคมปิ้ง นู่นขึ้นไปหาเห็ดกันเทิงนู่นแล้วพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยอีนางสิ เมื่อวานนี่ไปซื้อหม้อหุงข้าวมาใหม่ ไปซื้อหม้อหุงข้าว ไปหาแวะซื้อหม้อหุงข้าวมา ราคา 399 400 นั่นล่ะพี่น้อง 400 นั่นล่ะ เอามาไว้ถ้าหุงข้าวอยู่กูน พี่น้องคะ เดี๋ยวอีนางจะเอาหม้อหุงข้าวอันใหม่เนี่ยไปไว้บ้าน แล้วก็เอาหม้อหุงข้าวอยู่บ้านน่ะมาไว้กูน <laughs> หม้อหุงข้าวอันเก่าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้นางสิเฮ็ดไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นกับหม้อหุงข้าวเนาะ รู้สึกมันบ่กระปรี้กระเปร่า รู้สึกแบบว่า มันสะเงือกสะงัก มันบ่กระชุ่มกระชวยนะพี่น้อง มันบ่สดชื่นนะพี่น้องค่ะ คิดฮอดไทย คิดฮอดเมืองไทย คิดฮอดบ้านพี่น้อง อยู่ไปอยู่มา ความรู้สึกแบบอยู่นอร์เวย์ทุกมื้อนี้เหมือนความรู้สึกเหมือนอยู่ไทยนะ แบบว่ามันชินไปแล้ว มันบ่แบบว่า มันบ่ตื่นตาตื่นใจไปแล้วนะพี่น้องค่ะ มันบ่ได้ตื่นตาตื่นใจแล้วว่า <coughs> เฮามาอยู่เมืองนอกเด้อ นู่นนี่นะ มันบ่มีความรู้สึกแบบนั้นแล้วพี่น้อง มันมีความรู้สึกแบบว่า ซื่อๆ เฉยๆ เหมือนเฮาใช้ชีวิตอยู่ไทยปกติค่ะ อีหลีเด้อ อากาศดีมาก ภูเขาก็สวยสวยพี่น้องค่ะ มีหมอก แล้วพี่น้องเบิ่งเทิงพุ้นน่ะ งามเนาะ มองไปแบบว่ามันสดชื่นไหมพี่น้องค่ะ ภูเขาล้อมรอบเลยพุ้นน่ะ มันสดชื่น มันมีหมอกจั่งใดบ่รู้ อากาศบ่ค่อยหนาวนำเด้ อากาศน่ะ อีนางบ่ได้ใส่เสื้อ บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว อากาศสบายสบายพี่น้องเอ้ย แล้วช่วงนี้ฝันแปลกๆ แหมพี่น้อง ช่วงนี้ฝันแปลกๆ มันฝันแปลกๆ แหม ปกติบ่เคยฝันแบบนี้ ก่อนเดินทางอีนางสิเล่าให้ฟัง ก่อนเดินทางอีนางรู้สึกว่าอีนางฝันฮอดผี <coughs> ฝันเห็นผีพี่น้องค่ะ ฝันเห็นผีแหม คืนก่อนเดินทาง คืนมื้อนี้ คืนเมื่อวานเนี่ย ฝันเห็นผีแหม มื้อนี้ก็ฝันเห็นน้องสาว ฝันเห็นน้องสาวแขนขาด ว่าแล้วก็โทรไปหาน้องสาวก่อนพี่น้อง ฝันเห็นน้องสาวอยู่ดีๆ แขนมันก็ขาด พี่น้องคะ บอกฝันว่าผัวตีว่าซั่น <laughs> ผัวตีจนแขนขาด แขนเนี่ยขาดไปเลยเด้ แขนขาด แต่ว่าตอนที่อีนางไปเห็นน่ะ คือมันขาดแบบ ขาดมาโดนแล้ว ขาดมาโดนแล้ว แล้วมันก็ใช้ชีวิตประจำวัน นั่นแหละ แล้วมันก็อยู่กับผัวมันคือเก่าเด้อพี่น้องค่ะ ฝันแปลกๆ แหม เดี๋ยวอีนางโทรหาน้องสาวก่อนพี่น้องค่ะ อีนางสิไปเอาหม้อหุงข้าวกับไข่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเดินไปทางนั้นบ่ได้ สีมันบ่แห้งแหม ต้องย่างอ้อมมาทางนี้เอา โอ้ย อากาศดีมาก เสียงน้ำอยู่ข้างหลังพุ้น ปุ่นหม้อหุงข้าวยังตั้งเทออยู่พุ้นอยู่เลย <laughs> พ่อใหญ่นี่ก็เล่นทาซะจนเบิด ทาสีก็ได้ นี่เดี๋ยวจะมาเอาไข่ เดี๋ยวจะเอาไข่ลงไปให้หมูนำแผงหนึ่งพี่น้อง หม้อหุงข้าวที่ไปซื้อมา ก็พอก็โอเคอยู่เด้ล่ะ 400 400 โครน แกะก่อน นางสิตุ๋นไข่ในหม้อหุงข้าวนี่ล่ะ อยากกินไข่ตุ๋นไหม เมื่อนั้นไปกินข้าวบ้านหมู่ พี่คนไทยนำกันเนี่ยแหละ คนโคราชคือกัน ลาวตุ๋นไข่ให้ลูกลาวพี่น้อง อีนางก็ไปลอยกินกับลาวหน่อยนึง <laughs> ไปลอยกินไข่ตุ๋นลูกลาวหน่อยนึง สิตุ๋นไข่เยอะๆ วันนี้น่ะ อยากตุ๋นสักห้าใบ หม้อ อู้ ที่ก็แคบ เขามีอันนี้ให้พร้อม แนวนึ่ง เลิศจะมันแต่ง อันใหญ่อยู่ได้ล่ะพี่น้อง 400 นี่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนางเอาไข่กัน ยังจะเอาไข่อัน ซื้อมาห้าแผงจุกๆ เลยพี่น้อง ไข่นะ มันจะมีหน่วยแตกอยู่ เพราะว่าอีนางเอาไว้ใต้เบาะเนาะ หลังเบาะ หลังเบาะคนนั่งนั่นแหละ บัดทีนี้อีนางเลื่อนโต๊ะ <laughs> เอ้ย เลื่อนเบาะนั่ง เลื่อนไปข้างหลังอะนะ มันก็เลยไปถืกไข่ ไข่มันก็เลยจะแบบว่าสิแตก สิมีหน่วยแตกอยู่ พ่อใหญ่ยังบ่ลุกออกจากที่นอนเลย ตื่นแล้วล่ะ แต่เรายังบ่ลุก แตกจักใบด้วยเนี่ย นี่ พี่น้อง โอ้ย ไข่แตก ไข่แตก เอาไปทำไข่ตุ๋น เขาสิแตกใบเดียวละ แตกใบเดียว อีนางเอาไป อาจจะเฮ็ดตุ๋นไข่สักสามใบ แล้วก็สองใบเฮ็ดให้พ่อใหญ่กิน ไข่หน่วยใหญ่อยู่เด้พี่น้องค่ะ ไข่ไก่เนี่ย แผงละ 60 โครน แบบว่าเลิศเลยอะ นี่ เห็นบ่ โอ้ย อันนี้ก็แตก แตก แตก เอาหน่วยแตกออกก่อน เพราะว่ามันสิเสีย ไข่หน่วยใหญ่ อีนางก็อยากเลี้ยงไก่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดบ้านให้มันแล้วก่อน แล้วก็จะหาซื้อไก่ เฮ็ดเล้าไก่ เฮ็ดเล้าไก่อยู่บ้าน เฮ็ดเป็นเล้าเลย แล้วก็เฮ็ดเป็นคอนโด แบบว่าให้ไข่ไก่ ให้ไก่มันไข่น่ะแหม เลี้ยงไก่ไข่เอาไว้ถ้ากิน เอาไว้ถ้าให้คนทางบ้านกินพี่น้อง อีนางว่าดีเด้ มีไข่กิน บ่ต้องไปซื้อ บ่ต้องเสียเงินซื้อพี่น้องค่ะ บั้นปลายชีวิตอีนางก็อยากอยู่แบบนั้นแหละ เฮ็ดม่อๆแม่ๆ เฮ็ดบ่อปลา ซื้อที่เฮ็ดบ่อปลาจักหน่อย จักที่หนึ่งพี่น้องค่ะ จักไฮ่หนึ่ง เฮ็ดบ่อปลา ขุดบ่อปลาไว้ใหญ่ๆเลย คันเฮามีตังค์อะนะ ช่วงที่เฮาหาเงินได้ เฮามีตังค์เนี่ย เฮ็ดไว้ก่อนพี่น้อง บั้นปลายชีวิตเฮาน่ะ อีนางอยากกลับไปอยู่บ้าน อยากใช้ชีวิตอยู่บ้าน อยากใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาอยู่บ้าน นี่อีกสองแผง แผงนี่คงสิบ่มีหน่วยแตกดอก แผงนี่ โอ้ย ใส่บ่ได้ ไปตุ๋นไข่กันพี่น้อง พี่น้อง นี่